สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะคะ แล้วภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ มาจากพี่มาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพจ้ะพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะ พี่ตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะตะกรุดนี้ค่ะพี่ขาสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าตามภาพไปนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะนะคะ มีรูตรงกลางด้วยนะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพจ้ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะ พี่ขาเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทพร้อมโอน หนึ่งพัน บาทถ้วนจ้ะพร้อมโอนหนูจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ พี่ขาไม่คิดค่าบริการบวกปลายทางค่ะ ส่วนปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าความยาวก็ประมาณตรงฝ่ามือจ้ะพี่จ๋านะคะ ขนาดฝ่ามือพอดีนะคะ พี่ขานะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินเก่าๆอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้าค่ะตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ตะกรุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพไปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดหรือว่าไม่มีความมั่นใจยังไง คุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะนะคะพี่ขาแอดไม่ขึ้นแนะนำโทรหานะคะ พี่ขาไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้ะพี่โทรมาถามโทรมาคุยกันได้นะคะ พี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ ห้าร้อย บาทจ้ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขดอกนี้ประมาณนิ้วก้อยจ้ะพี่ ขนาดประมาณนิ้วก้อยนะคะ พี่ขอไว้ที่ หกร้อย บาทจ้ะ เอ้ยขอโทษจ้ะพี่ ห้าร้อย บาทจ้ะ ห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพนะคะพี่ ห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อป่านจ้ะ ไอเป็นเสือหลวงพ่อป่านจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ด้านในจะมีเสือพ่อป่านสองตัวจ้ะ นะคะ ตามภาพเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทเลยคุณลูกค้าขา หนึ่งพัน บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นอ่า เขาบอกว่าหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่มาพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หกร้อย บาทจ้ะ มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะ พี่แม่ค้าได้สภาพมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าปิดคุณลูกค้าก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้ะพี่ ได้ไปแบบนี้จ้ะพี่นะคะ มีโค้ดตอกด้วยจ้ะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่ หกร้อย บาทจ้ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่ หกร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ พร้อมกล่องไปอย่างนี้เลยจ้ะพี่ ได้ไปพร้อมกล่องอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่จ้ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่จ้ะ คุณลูกค้าจะได้ไปอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อพินะจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่เป็นแหวนนะคะวงเล็กนะคะพี่เป็นวงเล็กนะจ๊ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานอย่างนี้จ้ะอันนี้น่าจะทำมาจากกระดูกมั้งคะพี่แต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรนะจ๊ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้จ้ะแหวนวงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะ เนี่ยค่ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่แต่ไม่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าไม่ทราบว่าของที่ไหนนะจ๊ะตามสภาพนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขนะคะพี่ขามีรอยจานนะคะสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุด เป็นตะกรุดจ้ะพี่เนี่ยค่ะตรงกลางจะเป็นแผ่นหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะจ๊ะพี่ตรงกลางจะเป็นแผ่นหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีรอยจานด้านหลังอย่างนี้จ้ะพี่ชุดนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะจะมีตะกรุดแล้วก็จะมีปลาอย่างนี้ขั้นกลางนะคะพี่นะคะ ตรงตะกรุดจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมทุกดอกจ้ะพี่จ๋านะคะชุดนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดนะคะพี่ขามีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระชัยองค์นี้เจ็ดร้อยบาทจ้า ภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่นะคะพี่ถักลวกอย่างนี้พี่นะคะเป็นลูกสะกดถักลวดไม่ทราบที่อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นลวดอย่างนี้จ้ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณแผนปุทิมจ้ะพี่องค์เล็กนะคะด้านหลังฝั่งตะกรุดอย่างนี้จ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะเป็น หลวงปู่ทิมจ้ะพี่วัดละหารไร่จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็น แหวกม่านจ้ะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะจ๊ะพี่นะคะสมเด็จแหวกม่านองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ้ะสมเด็จแหวกม่านจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่เปิดติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกลวยนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้จ้ะเป็นพระพุทธจ้ะแกะรูปเหมือนพระพุทธด้านในไม่ทราบว่าคืออะไรจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์หาแม่ค้าเลยจ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบจ้ะด้านหน้าจะเป็นภาพถ่าย ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างนี้นะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่จ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาปู่โต๊ะนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะคุณลูกค้า องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะกิ่งไม่ทราบที่จะเป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ กิ่งเมกะพัดนี้หกร้อยบาทด้านหน้าจะลงทองหน่อยๆนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จะเป็นชินราชจ้ะพี่เป็น เป็นพระพุทธชินราชจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะตามสภาพนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเงียบจังเลยคุณลูกค้าจ๋าช่วยอุดหนุนหน่อยนะจ๊ะช่วงนี้เงียบมากเลยจ้านะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจากคุณลูกค้าองค์นี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้า เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋าอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานด้านหลังนะคะคุณลูกค้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ นะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่เป็นปิดตาด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะสมเด็จเก่ามากจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาสวยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะพี่นะคะ <laughs> เราเล่นจ้ะพี่จ๋าเงาๆคลายเครียดนะคะพี่ขานะคะเป็นสมเด็จเก่าๆสวยๆนะคะพี่องค์นี้จ้ะพี่จ๋าดูความเก่าจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลาคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะปู่เอี่ยมจับขอบเก่าจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทตามสภาพนะคะพี่สภาพใช้งานเก่ามากจ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะปู่เอี่ยมนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังฝั่งตะกรุดดอกเล็กจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจอบพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยดูก่อนพ่อขันไหมหลวงพ่อจงจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อจงนะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญพ่อจงจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทคุณลูกค้าปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะพี่นะคะความเก่าความสวยยกให้ปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบตามสภาพนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะพี่ขา เดี๋ยวแม่ค้าจะ add ไปหาคุณลูกค้าเองนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ พี่ที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าคนนี้นะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขา สวัสดีค่ะ